สนับสนุนโดย สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณ Fortuner Leader Generation สนับสนุนโดย ใหม่ต้องลอง ซอสกะปิกุ้งเคยแท้ รอยไทย ใส่ปุ๊บร้อยปั๊บ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศกับ TNN Earth กันนะคะ ต้นสัปดาห์นี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบ้านเราอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่งผลทำให้ช่วงวันที่ 11 ถึง 13 กรกฎาคมนะคะ บางพื้นที่ของทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ แต่หลังจากนั้น 14 ถึง 16 กรกฎาคมก็ยังมีแนวโน้มที่ฝนจะตกหนักเพิ่มขึ้นได้อีกนะคะ เพราะว่าช่วงปลายสัปดาห์คาดการณ์ว่าจะมีร่องมรสุมค่ะพาดผ่านอยู่แถวแถวเมียนมาลาวตอนบนและเวียดนามตอนบน รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นอีกนะคะ นอกจากนี้ยังมีสัญญาณของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ด้วยค่ะ ซึ่งก็อาจจะดึงให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในสัปดาห์หน้ามีกำลังแรงขึ้นได้อีก แต่ว่าหย่อมตัวนี้มีแนวโน้มจะทวีกำลังเป็นพายุหมุนเขตร้อนหรือไม่นั้นนะคะ ก็ยังคงต้องติดตามอยู่เป็นระยะค่ะ ทีนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศแบบรายภาคกันนะคะ เริ่มกันที่พื้นที่ภาคเหนือค่ะ ช่วงนี้ยังมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนทางภาคอีสานนะคะ ช่วงนี้อุณหภูมิสูงสุดตอนกลางวันอยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส มีฝนประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่เช่นกันค่ะ มาดูทางภาคกลางต่อนะคะ อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 36 องศา มีฝนร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากตกที่กาญจนบุรี ราชบุรี และสุพรรณบุรีค่ะ ส่วนทางภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ตกหนักที่ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ลงมาดูทางภาคใต้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ ส่วนมากจะไปตกหนักด้านรับลมมรสุม แถวแถวระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 35 องศา และมีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากตกในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ และสำหรับบ้านเรานะคะ พื้นที่ที่มีฝนชุกตลอดทั้งปี ส่วนมากจะเป็นทางภาคใต้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันกับคุณสุหัชชาค่ะ
ช่วงนี้บางพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนเกิดฝนทิ้งช่วง ในขณะที่ทางภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องได้ตลอดทั้งปี สาเหตุเป็นเพราะอะไรมาดูกันค่ะ ช่วงนี้ไทยตอนบนมีฝนน้อยลง เพราะว่าร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านทางจีน ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะอ่อนกำลังลงค่ะ คาดว่าฝนจะกลับมาตกหนาแน่นอีกครั้งประมาณเดือนสิงหาและกันยาสำหรับในเดือนกันยายนนะคะ คาดว่าฝนจะตกมากที่สุด เพราะว่าร่องมรสุมจะมีกำลังแรง และจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าใกล้ ส่วนฝนบริเวณภาคใต้หรือไทยตอนล่างเป็นบริเวณที่มีฝนตกได้ตลอดทั้งปี ตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงมกราคมเลยค่ะ ภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งพัดพาเอาไอน้ำและความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามายังแผ่นดิน จากนั้นพอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเริ่มมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดพาเอาไอน้ำความชื้นและความร้อนจากเส้นศูนย์สูตรผ่านอ่าวไทยเข้ามายังแผ่นดิน โดยจะเริ่มพัดปกคลุมภาคใต้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนสำหรับฝั่งทะเลอันดามันฝนจะเริ่มตกในฤดูมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงตุลาคม ปริมาณฝนตลอดทั้งปีในภาคต่างๆของไทยจะมีมากกว่า 1,000 มิลลิเมตรขึ้นไป เว้นแต่ทางแถบด้านหลังทิวเขาตะนาวศรีคือตั้งแต่จังหวัดตากลงมาจนถึงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บริเวณนี้จะมีปริมาณต่ำกว่า 1,000 มิลลิเมตรส่วนจังหวัดที่มีฝนมากที่สุดของไทยคือจังหวัดระนอง ซึ่งมีฝนรวมทั้งปีเฉลี่ยประมาณ 5,100 มิลลิเมตร และเมื่อปี พ.ศ. 2498 เคยวัดได้ถึง 6,800 มิลลิเมตร ซึ่งนับว่าเป็นสถิติที่สูงสุดของประเทศไทย และสำหรับปรากฏการณ์เอลนิโญที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ กรมอุตุคาดการณ์ว่าอาจจะส่งผลทำให้ปริมาณฝนในช่วงปลายฤดูต่ำกว่าค่าปกติ จึงมีคำเตือนให้วางแผนการใช้น้ำกันด้วยค่ะ
และปิดท้าย TNN Earth วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูที่ประเทศจีนค่ะ ล่าสุดมีรายงานว่าประชากรชะนีไหหนานที่ประเทศจีน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่หายากที่สุดในโลกกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ล่าสุดนะคะจากการปรับปรุงสภาพแวดล้อมอย่างจริงจังที่ประเทศจีน พบว่าประชากรชะนีไหหนาน ซึ่งเป็นหนึ่งในสัตว์คุ้มครองระดับชาติของจีน และอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง ได้เพิ่มขึ้นจาก 10 ตัวเมื่อปี 2523 มาเป็น 37 ตัวแล้วในปีนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้พวกมันเกือบสูญพันธุ์เพราะการตัดไม้ทำลายป่าที่มากเกินไป และด้วยความที่ธรรมชาติของมันชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงกว่า 10 เมตรในป่าดงดิบ นานๆถึงจะลงจากต้นไม้มาหากินทีทำให้ยากต่อการจับมาเพาะพันธุ์ นับเป็นสัญญาณดีที่ตอนนี้ประชากรของพวกมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Earth นะคะ และนี่คือทั้งหมดของ TNN Earth ในวันนี้ค่ะ ติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN Earth นะคะ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ